สวัสดีครับ อีกเช่นเคย กับวิดีโอเนื้อหาดีๆ ที่จะนำมาแบ่งปัน ให้กับนักธุรกิจเครือข่ายทุกท่าน ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนครับ ผมชื่อภูมิพัฒน์ ตลับทอง จบการศึกษาปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน อาชีพในปัจจุบัน รับราชการครู เป็นนักธุรกิจออนไลน์ ทีมออนไลน์อันดับหนึ่ง ทีม Elite SSC และเป็นที่ปรึกษาการทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์ วันนี้นะครับ จะมากล่าวถึงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เมื่อเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย เพราะคนในสังคมนี้เขาจะมีวัฒนธรรม ที่มีลักษณะเฉพาะตัวอยู่ที่มีความเข้มข้นมาก ลักษณะเฉพาะตัวของนักธุรกิจเครือข่าย ที่กล่าวถึงนั้นคือ เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างแรงจูงใจ การให้กำลังใจกัน การพูดแบบให้ความรู้สึกมีความหวัง มีทัศนคติเชิงบวก เกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่าย คนที่จะเข้าใหม่จะได้รับรู้วัฒนธรรมเหล่านี้ จากการประชุม OPP หรือการเข้าอบรมต่างๆ และสิ่งที่ผู้เข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายจำเป็นต้องทำเมื่อก้าวสู่ธุรกิจเครือข่ายแล้วได้แก่ 1. ต้องเข้าประชุมและอบรม การเข้าประชุม OPP นะครับ ถือว่าเป็นการประชุมเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่สนใจได้รู้จักและเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย เข้ารับฟังการบรรยายในเรื่องของสินค้า แผนการตลาด และความรู้เกี่ยวกับบริษัท อาจจะนำสมาชิกที่ประสบความสำเร็จแล้ว ที่มีรายได้สูงๆ หรือใช้สินค้าแล้วเห็นผล มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังทำให้ผู้ที่ได้รับฟังรู้สึกสนใจ มองเห็นโอกาสในความสำเร็จ และอยากจะเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายนั้นด้วย ข้อ 2 จะต้องขายสินค้า หลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วนะครับ ในบางบริษัทอาจจะมีค่าสมัคร แล้วก็รับสินค้าไปทดลองใช้ แต่ก็มีบางบริษัทครับ ที่สมัครสมาชิกฟรี เมื่อได้รับสินค้าแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทดลองใช้สินค้าด้วยตนเอง เพื่อให้เกิดรายได้ สมาชิกจำเป็นต้องเริ่มต้น จากให้คนที่รู้จักได้เริ่มใช้สินค้าบ้าง อาจจะให้ใช้ฟรีๆก่อน เมื่อมีคนสนใจซื้อ แล้วค่อยหารายได้ จากการขายสินค้าเพื่อรับส่วนต่างของราคา ในระหว่างที่ขายสินค้านะครับ ที่สำคัญ จะต้องชวนคน เพื่อมาสมัครสมาชิกต่อๆไปด้วย หรือที่เรียกกันว่าสปอนเซอร์ นะครับ มาดูข้อ 3 ครับ สิ่งที่จะต้องทำตัวข้อต่อไปก็คือการสปอนเซอร์ การสปอนเซอร์ หรือการชวนคนเข้าร่วมธุรกิจ ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆในธุรกิจเครือข่าย ยิ่งถูกคนทั่วๆไปมองว่า เป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ด้วยแล้ว ยิ่งทำให้คนส่วนใหญ่ ไม่สนใจสิ่งที่นักธุรกิจนำเสนอ การสปอนเซอร์ครับ ก็เริ่มจากการหารายชื่อ จากนั้น ก็มาวิเคราะห์รายชื่อ เพื่อนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ ตามกลุ่มประเภทของสินค้า เช่น กลุ่มที่มีปัญหาสุขภาพ กลุ่มรักสวยรักงาม เหล่านี้เป็นต้น เพื่อเวลาที่จะไปพูดคุยนะครับ ก็จะสามารถที่จะเลือกหัวข้อ ในการสนทนาได้ถูกต้อง และที่สำคัญ คือตัวสินค้าของบริษัท ถ้าใช้แล้วดี นะครับ ใช้แล้วดีจริง การสปอนเซอร์ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมาทันที นะครับ ข้อที่ 4 ครับ ที่จะต้องทำนะครับก็คือการสร้างทีมงาน การสร้างทีมงานหมายถึงสมาชิกที่เราเป็นผู้แนะนำ หรือเราเป็นสปอนเซอร์ให้กับผู้นำรวมถึงสมาชิก ที่ลูกทีมเป็นผู้แนะนำต่อๆกันมาด้วย รวมกันเป็นเครือข่าย อาจจะอยู่คนละพื้นที่ ที่มีการติดต่อกันเป็นทีมงาน และหลายทีมอาจจะรวมกันเป็นเครือข่าย จากขั้นตอนนี้แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของสมาชิกแต่ละคนในแต่ละทีม ที่จะหาสมาชิกเพิ่ม ซึ่งแต่ละคนอาจใช้เวลาไม่เท่ากัน มากน้อยแตกต่างกันไป แต่เมื่อสามารถสร้างสายงานเครือข่ายได้แล้ว รายได้ ก็จะเข้ามาแบบต่อเนื่อง และมากขึ้นมากขึ้น ตามความเข้มแข็งของเครือข่ายนั้นๆ มาดูสิ่งที่จะต้องทำในข้อ 5 ครับ คือช่วยเหลือทีมงาน เมื่อสร้างทีมงานของตัวเองได้แล้ว เพื่อให้เครือข่ายมีความเข้มแข็ง ซึ่งต้องเกิดจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของแม่ทีม เหมือนช่วงแรกๆที่เราได้รับการช่วยเหลือจากแม่ทีม ทั้งจากการพูดจูงใจ จากการหาสมาชิกใหม่มาต่อสายงานของเรา ลงไปเพื่อให้เกิดเครือข่าย เมื่อถึงเรา เราก็ต้องทำหน้าที่แม่ทีมที่ดี ช่วยเหลือลูกทีมต่อไปเป็นทอดๆเช่นนี้เรื่อยไป เป็นอย่างไรบ้างครับ ขั้นตอนแรกในการเข้าร่วมธุรกิจเครือข่าย สิ่งที่จะต้องทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณมองเห็นโอกาส และมีความมุ่งมั่นในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณก็พร้อมที่จะเป็นมนุษย์เครือข่ายมืออาชีพต่อไป สวัสดีครับ